สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ หรือชาวลัคนาราศีพฤษภก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนั่นเอง เพราะเป็นพลังงานของคนส่วนใหญ่ แต่ถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แนะนำให้แอดไลน์ ID ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามา เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองค่ะ เราจะมาดูว่านะคะในเดือนเมษายน 2566 นี้พลังงานความรักของพวกคุณทั้ง 3 สถานะเป็นเช่นไร เริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนั่นเองนะคะ ไล่เรียงกันอย่างนี้แทบจะทุกคลิปเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึง การพยากรณ์นะคะ แนะนำ หินปรับดวงประจำปีนักษัตริย์ก่อนค่ะ หินปรับดวงประจำปีนักษัตริย์ที่อาจารย์แพทร้อยมาให้ดูอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างที่ร้อยออกมาเป็นหิน ปรับดวงตามปีนักษัตริย์ของคนที่เกิดทั้ง 12 ปีนักษัตริย์ด้วยกันค่ะ แต่ทำไมมีแค่ 5 เส้นนะคะ 5 เส้น จะบอกว่าในแต่ละเส้นบางทีอย่างในเส้นนี้นะคะ เป็นหินพลังของธาตุไม้ได้แก่คนที่เกิดในปีขาลและปีเถาะก็จะใช้เป็นพลังหินแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่เกิดในปีชวดและปีกุลก็จะใช้เป็นพลังหินแบบนี้ค่ะนะคะ ใช้เครื่องหมายโอมจี้โอมทิเบตนะคะ เป็นตัวดึงดูดโชค แล้วก็ด้วยพลังหินที่ร้อยตามปีนักษัตริย์ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น หินประจำปีนักษัตริย์ฉลูจอมะโรงมะแม่นะคะ จัดว่าเป็นธาตุดินนะคะ มีจี้พระพิฆเนศนะคะ ประดับด้วยจี้พระพิฆเนศค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพลังงานของคนธาตุไฟค่ะ ได้แก่ปีมะเสงและปีมะเมียนั่นเองนะคะ มี ปมพิศวงเข้ามาด้วย อันนี้ช่วยเสริมในด้านของความรักค่ะ ความปรารถนานั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดในปีวอกและปีละกาค่ะ ช่วยนำพาในเรื่องของโชคลาภ ลาภผลโอกาสในเรื่องของการงานที่ดีเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นตามปีนักษัตริย์ถ้าเราใส่หินตามปีนักษัตริย์มันก็จะส่งเสริมพลังงานของ ธาตุในดวงชะตาเราได้อย่างดียิ่งขึ้น ถ้าสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหรือจะเข้าไปชมหินในแบบอื่นๆ อย่างเช่นหินปรับดวงแบบอื่นๆนะคะ มันจะมีหินปรับดวงตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนด้วย ซึ่งราคาก็อาจจะสูงกว่าหินปรับดวงตามปีนักษัตริย์ อันนี้จะราคาอยู่ที่เส้นละ 550 รวมส่งนั่นเองนะคะ เป็นหินแท้นะคะ ทุกเม็ดนะคะ เป็นหินแท้ทุกเม็ดเลยนะคะ ไม่มีอะไรเขาเรียกว่าตรงเนี้ยไม่มีดำไม่มีลอกนะคะ ตัวจี้นะคะ แล้วก็ส่วนพลังหินก็จะเป็นพลังหินที่ร้อยตามปีนักษัตริย์ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นมันถึงจะต้องมีหลายพลังงานเพื่อเป็นการส่งเสริมดวงชะตาของแต่ละคนนั่นเองค่ะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแฟนเพจของอาจารย์แพทที่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ ชื่อเพจ Angel Stone หินพิทักษ์ดวงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะมาดูสิว่าพลังงานความรักของคุณนะคะ ในสถานะของคน มีคู่ พลังงานของคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นเช่นไรนะคะ Queen of Swords ค่ะ ไพ่ The Star ไพ่ Death King of Wands และ Ace of Wands ค่ะ พลังงานในช่วงเดือนเมษายนของ ชาวราศีพฤษภนะ มันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่ารอคอยความสำเร็จ รอคอยความก้าวหน้า ซึ่ง มันเจอกับสถานการณ์ที่มันติดขัดชะงักงันนะคะ คุณก็ได้แต่คาดหวัง คุณก็ได้แต่รอคอยด้วยความอดทนว่า หนทางอนาคต ด้านของหน้าที่การงาน และด้านของชีวิตความรักเนี่ย มันจะก้าวหน้าไปมากน้อยแค่ไหน คุณกำลังรอดูสถานการณ์อยู่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ในเรื่องของความรักระวังนิดนึงค่ะ มันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการกระทบกระทั่งกัน หรือมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ ในการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรักคู่ครองนะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็คาดหวังว่าจะคู่ของเราน่าจะ เข้าใจนะคะ แต่คู่ของเราบางทีก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจคุณ เพราะว่าในพีเรียดนี้ของคุณเต็มไปด้วยความคาดหวัง เต็มไปด้วยความเครียด ความกดดัน เรื่องงานที่คุณรอคอย หนทางที่มันจะ ก้าวหน้าหรือหนทางที่จะดีขึ้น มันจะเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 15 เป็นต้นไปนะคะ 15 เมษายน คือหลังสงกรานต์เป็นต้นไป หน้าที่การงานของคุณจะค่อยๆขยับปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น ผู้ใหญ่เพศชายจะเป็นคนช่วยเหลือเกื้อกูลหรือให้โชคให้โอกาสที่ดีเข้ามาในแง่ของหน้าที่การงานนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีพฤษภค่ะ มาดูซิว่าพลังงานของคู่ชาวราศีพฤษภเป็นเช่นไรนะคะ 6 เหรียญค่ะ อัศวินถือถ้วย 5 เหรียญ 6 อันนี้ก็6เหรียญ พัมคิน อันนี้6เหรียญ อันนี้4เหรียญค่ะ โทษที และอันนี้ก็3เหรียญค่ะ โอ้ ไพ่เหรียญเกิดขึ้นเยอะมากเลย แสดงว่าความคาดหวังของคู่ของชาวราศีพฤษภเนี่ย เขาคาดหวังถึงในเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนก็ได้นะคะ นะคะ ความคาดหวังของเขาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่มันดูกระพ้องกระแพงในช่วงนี้นะ แล้วเขาก็คาดหวังว่าการลงทุนครั้งใหม่นะ หรือ การเงินที่ได้จากงานพิเศษอะไรประมาณนี้ มันจะเข้ามาช่วยชดเชยสภาวะความอึดอัดในช่วงพีเรียดนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นความคาดหวังของเขาไปมุ่งอยู่ที่เรื่องของเงินเงินทองทอง คู่ของชาวราศีพฤษภนะคะ แต่ถ้าในเรื่องราวของความรักแล้วเนี่ย ก็ถือว่า ก็ยังคุย ยังมีเรื่องราวที่คุยกันได้ดีนะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินหรือการลงทุนที่ต้องทำร่วมกัน ก็สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาให้แก่กันและกันได้ แต่ถ้าเหมือนใช้เงินกันคนละกระเป๋านะคะ ก็ระวังนิดหนึ่ง เพราะว่าคนรักคู่ครองของชาวราศีพฤษภน่าจะมีเรื่องมา กวนอกกวนใจชาวพฤษภเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองด้วยก็เป็นได้นะคะ จากพลังงานของหน้าไพ่มันโชว์ออกมานะคะ ซึ่งตัวเขาเองน่าจะเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ King of Chalices และไพ่ The Magician Three of ไม่ใช่ค่ะ ไพ่ Empress ค่ะ Six of Chalices และ Seven of Chalices แต่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณดีนะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวพันกับปัญหาส่วนตัวของกันและกันนะ มันก็จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น คนรักและคู่ครองของชาวราศีพฤษภน่าจะเคลียร์ปัญหาในด้านของการเงินได้ลงตัว หรือมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาจากผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิด อาจจะเป็นผู้ใหญ่เพศชายหรือผู้ใหญ่เพศหญิงที่ใกล้ชิดเขา มีโอกาสมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามา มันทำให้เขาเนี่ยรู้สึก เบาตัวมากขึ้นในแง่ของความตึงเครียดในด้านของเงินเงินทองทอง เพราะฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์มันก็จะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงเดือนเมษายน หลังจากช่วงเลยสงกรานต์ไปแล้วนะคะ จะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามา อาจจะเข้ามาทางคุณชาวราศีพฤษภก็ได้ หรือจะเข้ามาทางคู่ของชาวราศีพฤษภก็ได้ ซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดีนะคะ โอกาสนี้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มันก็ส่งผลทำให้การเงินทั้งสองคนกระเตื้องขึ้นมาบ้าง นะคะ และโอกาสนี้มันอาจจะมาในรูปแบบของงานที่เป็นงานพิเศษเข้ามาแบบหลากหลายก็เป็นได้ มันก็เลยทำให้บรรยากาศในด้านของความรัก หลังสงกรานต์ไปแล้วจะค่อย สดชื่นขึ้นมาบ้าง มาดูว่าไพ่ The Key จะให้คำแนะนำอะไรต่อ คุณอาจจะเจอกับคนที่เขาเรียกว่าดูเหมือนจะช่วยเหลือคุณ แต่แล้วบางที ก็ไม่ได้ช่วยคุณเท่าที่ควร โดยเฉพาะผู้ใหญ่เพศชาย ผิวขาว รูปร่างอวบๆ คนที่จะช่วยคุณได้จริงๆจะเป็นผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ ที่จะให้โอกาสให้ช่องทาง ให้คุณรอจังหวะนะคะ น่าจะได้ โอกาสดีๆจากผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในช่วงพีเรียดนี้นะคะ งั้น คนที่ดูเหมือนคุณคาดหวังว่าจะช่วยได้เขากลับช่วยไม่ได้ แต่ไอ้คนที่คุณไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะช่วยเหลือคุณได้ นั่นแหละเขาจะ ให้ประโยชน์ที่ดีกับคุณ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดรอนความสัมพันธ์ของใคร โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ คุณเข้าไปสนิทชิดเชื้อด้วยในช่วงเดือนเมษายน เพราะว่ามันจะมีสิ่งดีๆตามกลับมา รอแค่จังหวะ รอแค่โอกาสเท่านั้นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนมีคู่ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุย ชาวราศีพฤษภแล้วนะคะ ไพ่ Temperance ค่ะ ขึ้นมาเป็นใบแรก Ten of Pentacles Six 6 ดาบค่ะ เด็กถือไม้เท้า <coughs> และไพ่ The World โอ้ พลังงานถือว่าดีนะ มันเป็นพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีความ เป <coughs> ลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในแง่ของความสัมพันธ์ มองดูแล้วน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์ในเรื่องของการเข้าอกเข้าใจกัน ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในบางเรื่องบางราว หรือในบางรายอาจจะได้รับ เงินหรือได้รับอะไรดีๆจากคนที่คุณ คอนแทคด้วยก็เป็นได้ มันมีแนวโน้มที่ดี มันมีความมั่นคง มันมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่ามันเริ่มต้นขึ้นแล้วมันไปในทิศทางที่ดี มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนคบคนคุยชาวราศีพฤษภที่รอคอยความมั่นคง รอคอยความชัดเจนขึ้นพลังงานของคุณโชว์มาว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นกับ ความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกว่าได้มีการเปิดใจกันมากขึ้นนะคะ ได้รู้ สิ่งต่างๆที่อยู่ภายในใจเขานะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะไปได้สวยมาก มันมีความมั่นคง มันมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเกิดขึ้น พลังงานของคุณได้รับมาเป็นแบบนี้ มาดูซิว่าแล้วพลังงานของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเป็นเช่นไรนะคะ Six of Swords ค่ะ Five of Chalices The Magician Seven of Swords King of Swords พลังงานของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่า เขาตัดขาดจากเรื่องราวหรือปัญหาอะไรเก่าๆ หรือพยายามที่จะละทิ้งนะคะ ละทิ้งปัญหาเดิมๆ แล้วก็ หมุนวนกลับมาให้ความสนอกสนใจคุณมากขึ้น นะคะ เขาอาจจะมีพลังงานเก่าๆของเขา แล้วเขาก็พยายามที่จะตัดพลังงานเก่านั้นให้ออกไป แล้วเขาก็จะหันมาโฟกัสคุณหรือมาทุ่มเทความรู้สึกมาที่คนที่เขาคบคนที่เขาคุยด้วยนั่นเองนะคะ พลังงานของเขาโชว์ออกมาว่าถึงคราวที่เขาจะต้องทำอะไรบางอย่างจริงๆจังๆกับชีวิตแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์สิ เหมือนเหนื่อยหนักต่อสู้กันมาเนิ่นนานแล้ว มีความผูกพันในความสัมพันธ์นี้อย่างมากนะคะ แล้วก็อยากจะให้ประโยชน์ที่ดีของกันแก่กันและกัน คุณกับเขาน่าจะมีในแง่ของ ระยะทางเป็นตัวแปร มีความห่างไกล บางครั้งบางคราวก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการถกเถียงกันในบางเรื่องบางราวนะคะ ขัดแย้งกัน แต่จริงๆแล้ว พลังงานมันก็โชว์ออกมาว่าเขาพยายามที่จะ เคลียร์ตัวเอง หรือพยายามที่จะเคลียร์ปัญหา นะคะ ที่เกิดขึ้น เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ที่มีระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ช่วงต้นๆอาจจะเต็มไปด้วยการความรู้สึกเหนื่อยหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันก็มีความสุขเจือปนอยู่ แต่พอหลังจากช่วงเลยสงกรานต์ไปแล้วนะคะ มันก็อาจจะมีความขัดแย้งอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือมีเรื่องเข้ามาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดได้ในแง่ของ การมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเตือนให้ระมัดระวังในช่วงหลังสงกรานต์ไปแล้วนะคะ ภาวะอารมณ์ต้องเย็นขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง กับคนที่คุณคบคนที่คุณคุย แต่ดูแนวโน้มแล้วมันเหมือนจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม ไพ่มันเป็นไพ่ครอบครัว แต่กว่าจะชัดเจนก็ผ่านความรู้สึกที่มันอึดอัด ความรู้สึกที่มันแบบสับสนเนี่ย มันมีข้อตกลงกันเกิดขึ้น นะคะ มันมีการเขาเรียกว่าอะไรอะแบ่งปันผลประโยชน์นะคะ แบ่งสรรปันส่วนออกไป มีเกณฑ์ในเรื่องของการตกลงเกี่ยวพันกับศาล เกี่ยวพันกับเรื่องของคดีความหรือว่าความชัดเจนในด้านของความสัมพันธ์ ถ้าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ในขั้นตอนของการหย่าร้างนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่เขาจะจัดการนะคะ เจรจาหรือการพูดคุยหรือการหย่าร้างหรือการทำอะไรที่ให้มันถูกต้องเป็นจริงเป็นจังและมีการจัดสรรปันส่วนหรือการแบ่งทรัพย์สินหรืออะไรต่างๆให้แบบมีความยุติธรรมกันเกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่ตัวเขาเองจะได้หลุดจากสภาวะอะไรที่มันอึดอัดมาเนิ่นนานนะคะ และก็ ทำอะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับคนคบคนคุยแนวโน้มแห่งความชัดเจนของคุณเริ่มมีเข้ามาถ้าคุณคบและคุยกับ คนคนนี้นะคะมาเนิ่นนานแล้วเหมือนกับเขาก็พยายามที่จะ แก้ไขปัญหาแต่ยังแก้ไขไม่ได้แต่ในเดือนนี้มันก็เป็นเดือนที่เขาจะสามารถ เคลียร์ปัญหาได้นะคะอาจจะเป็นลักษณะของปัญหาที่เกิดจากเอกสารสัญญาหรืออาจจะเกิดกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการแบ่งกันอย่างยุติธรรม นะคะเพื่อตัวเองเพื่อตัวเขาเองจะได้ มีอิสระในการใช้ชีวิตได้มากขึ้นแล้วก็ให้ความสำคัญหรือให้ความชัดเจนกับคุณได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองก็รอฟังข่าวดีจากเขา ในช่วงเดือนเมษายนนี้แล้วกันนะคะโอเคจบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาถึงพลังงานของคนโสดชาวพฤษภกันแล้วนะคะมาดูว่า พลังงานของคุณเป็นเช่นไรไพ่3ถ้วยค่ะ Chariot The Chariot ค่ะ เด็กถือไม้เท้า2ไม้เท้า และ The Lover โอ้มันเป็นพลังงานที่ ดีนะมีความรู้สึกที่ดีเข้ามามีใครบางคน หยิบยื่นไมตรีมาให้กับคุณนะคะในสถานการณ์มันเป็นลักษณะของการเริ่มต้นคุณอาจจะได้เข้าสังคมบ่อยแล้วพอเวลาที่คุณได้เจอคนในสังคม นะคะใครสักคนหนึ่งในนั้นก็อาจจะแนะนำใครบางคนที่น่าสนใจเข้ามาให้กับคุณคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยได้สื่อสารกันและมีความรู้สึกที่มันตรงใจ กันและกันค่อนข้างมากนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะแล้วก็ เขาอาจจะ จับพลัดจับผลูเพื่อนคุณอาจจะเป็นฝ่ายแนะนำมาให้หรือได้เจอกันโดยบังเอิญ ก็เป็นได้นะคะพลังงานของคุณโชว์ออกมาในเชิงของความสุข มาดูใครเข้ามาในชีวิตคุณกันนะ คนอายุน้อยกว่าแน่ๆ มีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาโอ้ดูแนวโน้มดีด้วยนะเขาเป็นคน ที่มีหัวก้าวหน้าโอ้ in love คุณด้วย In love คุณด้วย เป็นคนไกลนะคะ ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่มีศักยภาพที่ดีในแง่ของการงานนะคะ เป็นคนหาเงินเก่งว่างั้นเถอะ เป็นคนมีเสน่ห์ด้วย แล้วเขาก็ชื่นชอบความเป็นตัวคุณ ชื่นชอบเสน่ห์ในตัวคุณ อาจจะเข้ามาเจอกันเหมือนเพื่อนกันไปก่อน แต่ หลังจากที่พูดคุยกันปุ๊บ คอนแทคกันปุ๊บ เริ่มที่จะมีความรู้สึก อินกันเรื่อยๆ อินกันเรื่อยๆ อ่ะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ Queen of Lightning ราชินีถือดาบค่ะ Seven of Lightning Three of Cups นะคะ 5 เหรียญ และ 10 เหรียญค่ะ ในความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องเขาเรียกว่ามีสื่อกลาง หรือมีตัวกลางเป็นคนชักนำให้นะคะ ซึ่งบางครั้ง ก็อาจจะต้องเจอกันแล้วไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆลอบสังเกตความรู้สึกของกันและกันไปทีละนิดทีละนิด มันมีความสนุกสนานอยู่ในนั้นนะ มันมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า โหยหา โหยหาความรักซึ่งกันและกัน แต่คุณกับเขาจะคอนแทคกันได้เหมือนเป็นเพื่อนกันที่มีความเข้ากันได้ในหลายต่อหลายเรื่องนะคะ คุณชาวราศีพฤษภเองอาจจะต้องสงวนทีท่าไม่ค่อยที่จะ เปิดเผยความรู้สึกของตัวคุณเอง เปิดเผยสิ่งที่อยู่ในใจ คุณอาจจะมีสีหน้าแววตาที่เรียบเฉยอะไรประมาณนี้ แต่ลึกๆในใจก็โหยหาความรัก ซึ่งจริงๆตัวเขาเองคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็โหยหาความรักไม่ต่างจากคุณ และพร้อมที่จะคอนแทคเมื่อไหร่ที่แบบเปิดใจให้เคลียร์กันได้อย่าง จริงๆจังๆปุ๊บเนี่ยจะเจอกับความมั่นคงของความรักที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจออะไรประมาณนี้มันมีความรู้สึกที่โหยหาแต่พอได้รับการเติมเต็มแล้วมันจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียว อ่ะมาดูซิ บางคนคุณอาจจะเกิดความรู้สึกสับสน นะคะ เกิดความรู้สึกสับสนลังเลกับความสัมพันธ์นี้ว่า มันจะเป็นจริงเป็นจังได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าเขามาเพื่อที่จะมา หาผลประโยชน์จากตัวคุณแล้วหลังจากนั้น แล้วเขาจะไปจากคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มันเป็นพลังงานที่คุณกังวลหรือคุณกลัวไว้ก่อนนะคะจนหรือบางทีคุณอาจจะมีติดปัญหาบางอย่างเช่นถ้าเขาเป็นคนต่างชาติคุณอาจจะติดปัญหาเรื่องของการพูดคุยการสื่อสารอะไรที่มันยังไม่ smooth เสียทีเดียวนะคะอาจจะต้องพึ่ง การพูดคุยผ่านทางแชทออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นได้ แต่มันบ่งชี้ว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่จะชัดเจน ค่อนข้างที่จะมาแรงนะคะ ถ้าเขาจริงจังจริงใจปุ๊บเนี่ยนะ คุณก็ จะต้องเปิดโอกาสให้เขาได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้นะคะ อย่าไปคิดเยอะว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่เติบโตหรืออะไรต่างๆ อย่าไปคิดเยอะ ให้ธรรมชาติเป็นตัวตัดสิน ธรรมชาติของความรักการคอนแทคกันนะคะ ให้ความรักเนี่ยมันเป็นไปตามธรรมชาติให้ได้มากที่สุด แล้วคุณจะค้นพบกับความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นะคะ ดังนั้นในพีเรียดนี้สำหรับคนโสดมีคนเข้ามา แล้วคนคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังไม่น้อยเลยทีเดียว อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดกล้าที่จะเปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อย่างชัดเจนหรือไม่นั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ที่ยังกลัวๆกล้าๆอยู่ก็ต้องเปิดใจคุยกับคนที่ เข้ามาในพีเรียดนี้ เพราะว่าโอกาสและหนทางข้างหน้ามันดูสดใส มันดูแล้วมันน่าที่จะคาดหวังได้นะคะ ดีกว่าปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไปแล้วคุณจะมานั่งเสียใจว่าทำไมตอนนั้นไม่ทำอย่างนี้ ทำไมตอนนี้ไม่พูดอย่างนั้นนะนั่นเองนะคะ จบแล้วสำหรับชาวราศีพฤษภในสถานะของคนโสด ก็ ฝากกดหัวใจ ฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย